ชายป่วยจิตถีบปาอิฐใส่หนุ่มบิ๊กไบค์พ่อแม่เผยป่วย ยี่สิบ ปีไม่เคยขาดยา คาดทำไปเพราะหงุดหงิดจากอากาศร้อน
ช่วงนี้อย่างที่บอกว่ามันร้อนมาก
อืม
ขณะเราสติไม่ดียังแทบจะเป็นบ้าเลยนะคะร้อนแบบใกล้บ้าเลยแต่คนที่สติไม่สมประกอบควบคุมอารมณ์ตัวเองได้ยากมากเลยค่ะ
เออครับเออ อืม เออครับ
ญาติพี่น้องต้องระวังให้ดีนะคะมีท่านหนึ่งท่านสติไม่ค่อยดีแหละเห็นรถติดไฟแดงเออโมโห
อืม อา
วิ่งไปถีบรถเขาเลยแล้วก็เอาอิฐเนี่ยขว้างขว้างคนกรี๊ดกราดกันใหญ่เลยค่ะเนี่ยค่ะใส่กางเกงมวยตัวเดียวซะด้วยเสื้อก็ไม่ใส่เพราะแก้ร้อนแกเห็นรถราขวักไขว่รู้สึกไม่สบายใจมันหงุดหงิดขึ้นมา
โอ้แค่นั้นเอง โอ้นี่เหรอครับ โอ เออ ครับ อืม
ก็เลยกระทำการมานี่น่ะขว้างไปแล้วอิฐขว้างไปคนที่ถ่ายคลิปในรถเขาก็กรี๊ดกรี๊ดเพราะว่ากลัวว่าจะโดนคนค่ะรถหนีไม่ได้บิ๊กไบค์คันที่โดนขว้างเพราะว่าติดไฟแดงอยู่พี่เสื้อชมพูเมื่อสักครู่นี้โดนขว้างเข้าไปปึ๊กอิฐเข้าที่อกเนี่ยค่ะ
โอ้ โอ้ ครับ เออ
จุกอกเจ็บไปหมดเลยรถก็เสียหายนิดหน่อยและหลังจากขว้างแกก็เดินไปทั่วเลยถามว่าพี่คนนี้เป็นใครก็เป็นคนที่สติสตังไม่ดีอย่างที่บอกพ่อแม่เองก็บอกว่าให้มันกินยามันก็ไม่กินพอบอกว่ากินสิลูกทำไมไม่กินยาเดี๋ยวอาละวาด
อืม อ้าว เออ
ตาขวางหงุดหงิดพ่อแม่ก็จะไปทำร้ายพ่อแม่พ่อแม่ก็เลยเสียใจฝากขอโทษพ่อหนุ่มบิ๊กไบค์ด้วยนะที่ทำให้เจ็บเนื้อเจ็บตัวรถราเสียหายรถเขาก็แพงพ่อบอกไม่รู้จะทำยังไงเงินทองก็ไม่มีจะไปชดใช้เขาได้แต่เสียใจว่าลูกเป็นแบบนี้เมื่อก่อนเนี่ยลูกเคยปกติดีไปทำงานเป็นหัวเรี่ยวหัวแรงของครอบครัวอยู่ที่กรุงเทพรับจ้างก่อสร้างหลังจากนั้นประสบอุบัติเหตุจากงานค่ะตกลงมาจากตึกที่สูงก็เพี้ยนไปเลยพูดคนเดียวมั่งเดินโวยวายโวยวายบางทีออกจากบ้านไปสองสามวันน่ะมีคนเขานั่งเอาขึ้นรถมาส่งที่บ้านค่ะอาการเป็นอย่างนี้แล้วจะกำเริบช่วงหน้าร้อนอยากจะให้เห็นใจกันแต่ชาวบ้านก็บอกพ่อแม่ดูแลหน่อยละกัน
อืม ครับ เออ อืมครับ แต่ อืม เออ ครับ สมอง อื ม เออ อืมครับ เออ เอออา
คนในตลาดบอกปกติน่ะพี่เขาไม่เป็นหรอกแต่วันนี้สงสัยคุมสติไม่ไหวจริงๆไม่เคยทำร้ายใครนะคะแต่อากาศคงร้อนมากจริงๆระวังกันค่ะที่จังหวัดบุรีรัมย์นะคะ
อืม อืมครับ เออ เออ ดูแลกันด้วยนะครับ
คุยโขมงบ่ายสามโมง คุยโขมงบ่ายสามโมง